เรามาต่อกันที่เรื่องของการประกาศรายชื่อกันนิดนึงครับวันนี้ก็มีเอฟเฟกต์ค่อนข้าง พอสมควรนะครับกับทีมชาติไทยชุดที่จะเจอกับไต้หวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดที่มาจากKings Cup ใช่ไหม มาจาก Kings Cup ก็ดูตามภาพแล้วกัน <laughs> คือสิ่งวันนี้อิชิก็พูดเรื่องนึงแล้วอย่างเรื่องที่พูดก็คือตอนนี้เขามี choice ในการเลือกตัวผู้เล่นน้อยอ่ะเราข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์ วันนี้มีกำพลปฏิวัติสลานนท์ก็เป็น3คนที่ใช้ประจำแล้วจะไม่เวียนมือ3แล้วไม่จำเป็นต้องสร้างแล้วอิชิน่าจะอ่านคอมเมนต์มาสร้างอะไรไม่ต้องสร้างหรอกบอลจะตกรอบอยู่แล้วไม่ต้องสร้างหรอกโอเคข้ามไป ต่อมาคือแนวรับได้โจทานกลับมาแล้วนะครับ ณัฐพงษ์สาริยานิโคลัสมิเคลสันสุพนันท์บุรีรัตน์สลิงคารศศลักษณ์ไหประโคนสุพรรณทองสมแล้วก็อภิสิทธิ์โสรดานะครับ ผมว่าที่เซนเซพูดน่าจะหมายถึงกองหลังมากกว่าเพราะว่าตรงกลางกับริมเส้นเนี่ยยังเป็นตัวไทยอยู่แล้วก็ตัวเป้าก็มีอยู่3คนนะครับก็คือธีรศักดิ์ปรเมศแล้วก็สุภชัยใจเด็ด กองกลางเนี่ยมีเจริญศักดิ์ชนาทิพย์ทิติพันธ์เบนเดวิส พิธิวัฒน์วีระเทพวรชิตเสกสรรราตรีสุภโชคสารชาตินะครับ อาจจะค้านๆสายตานิดหน่อยอย่างเช่นกองกลางเนี่ยเจริญศักดิ์โอเคฟอร์มไม่ค่อยดีอันนี้ก็ต้องพูดกันตามภาพรวมเนาะ ฟอร์มไม่ค่อยดีกับ BG แล้วก็ drop ไปเอาตรงๆก็ตอนนี้ก็ เอกนิษฐ์ก็หลุดไปแล้วนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาก็หลุดไปแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเจริญศักดิ์หลุดได้อีกสักคนก็ได้นะเพราะว่า ตรงๆยังมี <coughs> คนที่ ฟอร์มใช้ได้มากกว่าถ้าเรียกกันตามฟอร์มนะ เขาก็มีคนยกตัวอย่างอย่างโฟแบร์นะผมก็ไม่พูดดีกว่าเพราะว่าโฟแบร์เราเคยเห็นเล่นแล้วอาจจะเล่นไม่ได้แต่ว่าประสบการณ์ตอนนี้ก็ต้องจำเป็นต้องใช้แต่ก็แล้วแต่โค้ชนะครับ ฝั่งอิชินะน่าจะพูดเรื่องของ การที่ตัวผู้เล่นไทยเพิ่มโควต้าแล้วทำให้มีการเลือกนักเตะยากขึ้นอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าจริงๆอิชิพูดอย่างนั้นถูกหรือเปล่า เอาตรงแล้วเนี่ยใน line up ที่เรียกมาแนวรับเนี่ยโจทานก็โชคดีหน่อยที่ยังเป็นตัวหลักของราชบุรีอยู่ได้ลงเล่นหลังจากหายเจ็บมา3เกม4เกมติดละนะครับ ณัฐพงษ์สาริยาเนี่ยเอาแบบภาพรวมเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเซนเซไปดูบอลเกมไหนมาแล้วเห็นณัฐพงษ์สาริยาเล่นดี ผมยังไม่เห็นณัฐพงษ์สาริยาเล่นดีเลยครับโอเคครับ ณัฐพงษ์เป็นตัวจริงให้กับชลบุรีครับเป็นตัวจริงทุกนัด ลงเล่น90นาทีทุกนัดครับ แต่ผมไม่รู้ว่าณัฐพงษ์สาริยาเล่นดีเกมไหน ถ้าเล่นดีจริงนะครับชลบุรีมันต้อง มีแต้มบ้างอ่ะมี3แต้มไอ้เหี้ยเสมอ3นัดไอ้สัสเกือบแพ้ไอ้เหี้ย ก็ ถามว่าใช้ได้ไหมเนี่ย ก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าเลือกตัวที่แบบไม่ได้ลงเล่นหรือลงเล่นแล้วมันไม่ดีเนี่ย มันก็มีอีกหลายคนที่มันได้ลงเล่นอยู่ผมก็ยังได้บอกว่าอ่ะแล้วอย่างเงี้ยพรรษาไม่ดียังไงล่ะพรรษาก็มีหัวใจ พรรษาแก่กว่าปีเดียวเองอ่ะ แล้วสุพรรณทองส่งอ่ะไม่ได้ลงเลยมึง ฟิลิปไมอาเอเวอร์ตันกอนซาเวส เอาไว้เลยโอเคแหละเข้าใจว่าจะเป็นจะต้องมีคน เก็บเลเวล จะเป็นจะต้องมีแบบตัวเลเวลเข้ามาแต่มึงไม่ใช้หรอกสุพรรณทองส่งกับมึงทรงเนี้ย เผลอๆมึงไม่หลุดใช้ณัฐพงษ์สายยาโจทานเข็มดีอ่ะไปเอาทรงวุฒิให้ควรมาดีกว่ามั้งถ้าทรงนี้เนี่ยไอเกมมันก็พอลงบ้างช่วงเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะถ้าตามทรงนี้สลิงคานต้องเป็นตัวจริงนะ เพราะสลิงคานลงให้กับ สุโขทัยอ่ะ ถูกป่ะ ตามมาด้วยตรงกลางที่ก็ดูจะมีปัญหา แต่ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาหรอกกับการไม่เรียกพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ย เอาตรงๆเนี่ยวรชิตก็ไม่ควรเรียกวรชิตแม่งสำรองที่ท่าเรือ สำรองชานุกูล2เกมแล้วมึงตอนเนี้ย ผมว่าจริงๆ choice ของเซนเซไม่ยากเท่าไหร่นะ กับการเลือกนักเตะที่ได้ลงต่อเนื่องแล้วก็มี performance ที่ดี เซนเซเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเปิดดูเลยก็ได้ว่า ตอนนี้ใครอันดับอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างแล้วก็ใครยิงกี่ประตู ถูกป่ะ โฟแบร์เล่นแบกลำพูนอยู่ถามว่าเรียกได้ไหมอ่ะเคยเรียกมาแล้วฟอร์มไม่ดีแต่เรียกอีกได้ไหม คำตอบมันก็คือได้นะเว้ยถ้าฟอร์มมันยังดีอยู่ ถูกป่ะ เสกสรรราตรีเข้ามาในช่วงที่เวลาถูกที่ถูกเวลาพอดีถูกจังหวะพอดีเพราะว่าฟอร์มเขาดีกับระยอง FC แล้วก็ยิงประตูต่อเนื่องแล้วก็ความมั่นใจกำลังมีแต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเทียบกันตอนนี้วรชิตกับเสกสรรเสกสรร choice ดีกว่าเพราะว่าลงเล่นอยู่ตลอด เวียเทพก็ ลงบ้างไม่ลงบ้างอยู่กับแบงคอกแต่ก็ยังเป็นตัวหลักได้อยู่นะครับ ที่เหลือเนี่ยไม่มีให้อ้างสักเท่าไหร่ทีเนี้ยเรามาตอบคำถามของเซนเซกันว่า เฮ้ยทำไมถึงเซนเซถึงพูดว่า ตัวเลือกมันมีน้อยแล้ว ตัวเลือกมันมีน้อยมันทำให้เขาเลือกตัดสินใจเลือกตัวผู้เล่นยากนะครับ ผมเข้าใจเรื่องของตัวผู้เล่นที่มันมีน้อยจริงๆเพราะว่าทุกๆทีมเนี่ยใช้คู่เซนเตอร์ต่างชาติ ใช้ตัวนอกกันซะส่วนใหญ่นะครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกทีมเขาเป็นแบบนั้น ไม่ได้หมายความว่าทุกทีมเขาที่จะใช้แบบนั้นน่ะถ้าทรงนี้เนี่ย คนที่แบบสอดมาเล่นอย่างกฤษดากาแมนน่ะก็กลับมาติดได้นะ เพราะว่ากฤษดากาแมนกับ BG ก็ลงเล่นตั้งแต่ก่อนเกมบุรีรัมย์แล้วอะแล้วเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟถูกไหมโอเคกฤษดาตัวเล็กเดี๋ยวมันก็มีคนกฤษดากาแมนแล้ว แต่ถ้าเลือกจาก performance น่ะกฤษดากาแมนก็เป็นตัวเล็กที่ ลงเล่นในระบบหลัง3ได้ไปเป็นมิดฟิลด์ก็ได้ performance ก็ยังได้อยู่ณชั่วโมงนี้แล้วก็เป็นตัวหลักให้กับ BG มา 3-4 เกมแล้ว3เกมแล้วอ่ะตีสัก3เกมแล้วกัน ก็เรียกได้นี่ทำไมล่ะถูกไหม วีรเทพเจ็บบ่อยใช่บิวใช้บ้างไม่ใช้บ้างส่วนใหญ่ใช้นิวทิติพันธ์ เนี่ยพอมองกันในภาพเนี่ยเราก็รู้แล้วว่า ผมว่าเซนเซเขาพยายามยึดโครงสร้างของตัวเองมากไปหน่อย เหมือนที่เรา อ่านบทสัมภาษณ์ของ โค้ชชาวผู้สันทัดกรณีบอลต่างประเทศ วันนั้นอ่านของ เจมี่กาลาเกอร์ว่าอโมริมปล่อยให้ริโอเฟอร์ดินานด์ อโมริมปล่อยให้แมนยูพังเพราะว่ายังยึดหลักระบบของตัวเองที่จะใช้หลังสามเราไปคือไม่ว่าจะโดนถลุงโดนยิงยังไงอโมริมก็ยังจะยึดแล้วก็กอดแท็กติกของตัวเองเอาไว้ว่ามั่นใจว่ามันถูกต้อง เช่นเดียวกันผมว่าอิชิตอนนี้ก็มีธงของตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะมันถูกต้องผมไม่ได้บอกว่ามันผิด แบบ 100% แต่เราเห็นแล้วว่าเขาทำอะไรในสิ่งที่มัน ดูธรรมดาเกินไปและเสี่ยงเกินไปในการที่จะเล่นแบบนี้ บางตำแหน่งทำมาเพื่อ ไม่ใช่ทำมาเพื่อ บางตำแหน่งเรียกมาเพื่อเหมือนจะตอบคำถามแต่ว่าเลี่ยงที่จะไม่ใช้อย่างเช่น <coughs> แบ็กซ้าย คำถามคือว่าอภิสิทธิ์โสดาถ้าเทียบกับทางด้านของศศลักษณ์ไหประโคน ในการเป็นแบ็กซ้าย ใครดีกว่ากัน ถ้าเอาเลเวลผมว่าประสบการณ์ศศลักษณ์ดีกว่าแต่ถ้าเอา performance ผมว่าทั้งคู่แม่งไปทะเลเถอะไอ้เหี้ย ไอสัตว์จะ scorpion kick บ้างอะไรบ้างเปิดแม่งหลังลอยบ้างไอ้เหี้ยหลุดทั้งคู่อะมึง มันเหมือนเซนเซไม่ได้ดูฟอร์มจริงๆโอเคครับ ธีราทรเป็นมิดฟิลด์ไปแล้ว เล่นตรงกลางให้กับบุรีรัมย์ไปแล้วไม่เล่นแบ็กซ้ายแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นแบ็กซ้ายที่ดูดีที่สุด ในทีมนะ ในทีมชาติไทยด้วยณชั่วโมงนี้กับนิโคลัสมิเคลสัน สองคนเท่านั้นที่เรายังมีตอนนี้ วันนี้ไปอ่านบทความเรื่อง ฮาจิเมะโมริยาสึ เลือกที่จะไม่เล่นไม่เรียกตัวเก่ามาแล้ว เพราะว่าตัวใหม่มันขึ้นมาทดแทนได้แล้วใช่ไหม แต่กลับกันของไทยมันไม่เรียกตัวเก่าแต่ตัวใหม่มาทดแทนไม่ได้อะถูกปะล่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ย เซนเตอร์ไปละแบ็กซ้ายไปละ กองหน้าผมคงจะไม่ไปพูดนะเพราะว่าธีรศักดิ์ก็ในยุคของอิชิทำผลงานได้ดีส่วนฟองปรเมศเองก็ คำถามคือว่าเขาดีพอมาที่ติดทีมชาติตอนนี้ผมว่าจริงๆเขาก็มีแมตช์อุ่นเครื่องอยู่ทุก week แหละแต่ว่ามันไม่มี official ให้พูดถึงคือมันรอโอกาสอย่างเดียวอะแต่มีอุ่นเครื่องอยู่ตลอดแต่เพียงแค่ ได้ลงอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนเล่นลีกจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ กลับมาที่เซนเซกันต่อ การที่เซนเซบอกว่ามันเป็นการยากในการเลือกตัวผู้เล่นเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจแต่มันเป็นการบ้านของเซนเซจริงๆในการที่จะทำออกมาให้มันดีที่สุด <coughs> การเลือกเซนเตอร์จากทีม รองที่ไม่ใช่ทีมหลักที่เขาใช้เซนเตอร์ตัวไทยเนี่ยมันไม่ผิดนะ มันก็ทีมชาติอังกฤษเขาก็ทำกัน มันก็ต้องหาคนที่มันได้ลงเล่นจริงๆอ่ะแต่บางทีเซนเซก็เรียกตัวที่แบบ ลงเล่นแล้วมันต้องมีคุณภาพด้วยเซนเซ ถูกป่ะ คือลงเล่นแล้วมันต้องมีแบบ มีคุณภาพที่ดีอ่ะ มีการเล่นที่ ไว้ใจได้อ่ะ เอางี้ดีกว่ามันถึงจะได้เห็นภาพกันหน่อยอ่ะ ตอนนี้เซนเซเลือกตัวแบบเหมือนแบบก็กูจะเอาอย่างเงี้ยกูจะใช้ระบบแบบนี้กูจะเลือกตัวแบบเนี้ยแล้วก็กอดมันไว้ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม แล้วก็บอกว่าเราไม่มีตัวผู้เล่นเราไม่มีตัวผู้เล่นแล้วก็ทำเหมือนเดิม ผมบอกเลยว่า สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้โอ้โหเจอไต้หวัน2นัดตัวผู้เล่นประมาณนี้เอาอยู่อยู่แล้วมึง ไม่ถึงขั้นได้4แต้มหรอกแต่ถ้าได้4แต้มมาเมื่อไหร่มึงบอกเลยว่าชิบหายแล้วก็บรรลัยไส้แน่ เราไม่อยากไปพูดตรงนั้นแล้วเพราะมันยังไม่เกิดขึ้น ผมการันตีว่า ไทยจะได้6แต้มจาก2นัดนี้กับไต้หวันแน่ๆวันที่9และวันที่14นั่นแหละครับก็เป็นสไตล์ของเขาอ่ะ พอเป็นสไตล์ของเขาก็เราก็รอดูอย่างเดียวครับเราจะบอกว่าเดี๋ยวเรารอซ้ำไม่อย่างเดียวคงจะเป็นไปไม่ได้เราไม่อยากให้มันตกรอบครับไอ้เหี้ย คุยบอลแม่งไอ้สัตว์ลุ้นทุกๆ4ปีอะตกรอบตั้งแต่ไก่โหแล้วไอ้สัตว์ก็ต้องมานั่งลุ้นอีกเอเชียนคัพปีหน้าจะมีพวกกูไหมจะมีพวกกูไหมอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหี้ย เราต้องไปให้ได้เราเป็นขาประจำไม่ได้เอเชียนคัพไอ้สัตว์ ถูกป่ะเอาตั้งแต่กูทำบอลมาก็เอเชียนคัพเอาอย่างงี้แล้วกันกูเริ่มนับตั้งแต่2007แล้วกันก่อนนั้นกูไม่ได้ดูเพราะว่าไทยไม่ค่อยได้เข้ารอบเอเชียนคัพไอ้สัตว์2007ปุ๊บเราเข้ารอบไปเป็นเจ้าภาพ2011เราตกรอบ2015เราตกรอบไม่ได้ไปเล่นไอ้เหี้ยแล้วเรามาเล่น2019ชุดเจชนาธิปชุดรายวัฒน์แล้วก็มาเล่น2023เมื่อครั้งที่แล้ว ใช่ป่ะชุด สุภชัย เซนเซนี่แหละทำ2023เมื่อครั้งที่แล้ว แล้วกำลังจะถึง2027ในปีหน้า เนี่ยถ้ามองกันในภาพเนี้ยแล้วมึงเข้าติดกันมา2ครั้งเองมึง19กับ23ไอ้เหี้ยเราต้องเป็นขาประจำมากกว่านี้เราต้องไปทุกครั้ง ไม่ว่าจะไปแบบหืดขึ้นคอหรือจะไปแบบเข้ารอบสวยๆแบบผ่านเข้ารอบสุดท้ายบอลโลกอะไรเงี้ยเราต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นให้ได้เว้ย ผมไม่รู้เซนเซเข้าใจหรือเปล่าผมเข้าใจว่านี่คือเป้าหมายงานของเซนเซนะในการที่จะทำทีมชาติไทยมันประสบความสำเร็จแต่ผมไม่เข้าใจผมไม่แน่ใจว่าเซนเซรู้หรือเปล่าว่าทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพมันสำคัญกับทีมชาติไทยมันไม่ใช่เกมหนึ่งเกมมันไม่ใช่การแข่งขันหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่พอแพ้แล้วก็ไป เซนเซแพ้แล้วไปได้ครับ แต่คนที่อยู่คือคนที่รอดูนักกีฬา และอนาคตฟุตบอลไทยครับ เซนเซแพ้หรือตกรอบเซนเซก็แค่ไปครับแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย2เกมเนี้ยกับไต้หวันเนี่ย ผมว่าเต็มที่แหละ6คะแนน ไม่หลุดไป4หรอกแต่จะกระท่อนกันแท่นนิดนึงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเพราะว่าเราสามารถพูดคุยกันได้เลยเราดูสดไปพร้อมๆกันนะครับหมายถึงว่าดูสดแล้วก็มาแชร์กันว่าคนนี้เล่นเป็นยังไงแต่ผมมั่นใจว่า6แต้มแน่ๆเกมแรกอาจจะดู 3-0 อะไรเงี้ยเกมกับไต้หวันแต่ว่าเกมในบ้านนะแล้วเกม2อาจจะไปเยือนแล้วชนะ 1-0 อะไรเงี้ยประมาณนี้ผมว่าได้อยู่ทรงได้อยู่ประมาณนั้นไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นนะครับ2027เซนเซจะได้ทำไหมโอ้โหไอ้เหี้ย ถ้าตกรอบก็ไม่แน่ แต่อย่าเหี้ยกูไม่อยากให้มันตกรอบไงอ้นไอ้สัสโครงสร้างฟุตบอลไทยไม่ดีจะไปทุกรอบได้ไงก็เขากำลังสร้างไปทุกรอบได้สิสปายเพลน ทำไมจะไปไม่ได้ล่ะมึงเอเชียนคัพไอ้เหี้ยมันมี24ทีมไอ้สัส มึงเล่นรอบคัดเลือกเนี่ยเรามา2ครั้งเนี่ยเรามีโครงสร้างมาละ2ครั้งก่อนหน้าเราอ่ะไม่ได้มองเรื่องโครงสร้างนะปัจจุบันเลยในอดีตเราไม่เคยทำมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเราต้องผ่านเข้าไปให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องโครงสร้างมึงจะบอกว่างั้นกูทิ้ง4ปีเลยโครงสร้างรออีก4ปีแล้วกันไปรอนู่น2031โหเหี้ยมันเป็นไปไม่ได้สัตว์